ให้บรรยากาศมันมันเอื้อหรือว่าเป็นความหวาดระแวง <laughs> ทำให้ตึงเครียดลงอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ
ครับ จนจนถึงขณะนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันว่า
ค่ะ
จะไปร่วมประชุม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เขาประกาศทั้งในแถลงการณ์ของสองประเทศเนี่ยว่ายังเคารพในกลไกที่มีอยู่ใช่ไหมซึ่งหมายถึง
ครับ
JBC ด้วยเพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่ถอยออกมาเนี่ยก็จะดูไม่ดีแต่ว่าก็เห็นด้วยกับอาจารย์บอกว่าแต่ว่าเนื้อหาที่จะคุยกันเนี่ยมันจะได้ประโยชน์แค่ไหนยังไง
อืม ใช่
อืม
คือตอนนี้มันอาจจะเลยขั้นตอนของเรื่องการพูดถึงการปักปันเขตแดนแล้วตอนนี้
ค่
อืม
เขาจะเอาทั้งหมดคืนแล้วตอนนี้
ะ ๆ ๆ
ใช่
อือ
ครับ
ฮึ ๆ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างประเมินยากพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ครับ
อาจจะต้องดูสถานการณ์กันรายวันด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังไงผลกระทบที่มันเกิดกับชายแดนเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องเดินหน้าแก้ปัญหากันจริงๆนะคะคุณเทพชัยเป็น
ครับ
เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องร้อนมากที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานี้
ครับ ใช่ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายรัฐบาลละ แต่ท้าทายความเป็นผู้นำของของหัวหน้ารัฐบาลด้วยในเรื่องนี้นะครับซึ่ง ก็โชคไม่ดีไปเจอในช่วงเวลาที่การปัญหาภายในของเราก็เยอะอยู่เศรษฐกิจเรื่องการเมืองทั้ง
อืม
อืม
หลายเนี่ยมันก็ประดังกันเข้ามามันก็มันก็เป็นโจทย์ใหญ่ละตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าจะบอกว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือรัฐบาล ถ้ารัฐบาลทำเรื่องนี้ได้สำเร็จก็คือต้องเอาดินแดนกลับมาให้ได้อย่างนั้น เป็นตัวชี้วัดแบบนั้นหรือเปล่าล่ะคะอาจารย์
เออผมว่าเรื่องดินแดนมันก็ว่ากันยาวๆอะนะครับไม่รู้สมัยรัฐบาลนี้จะจะพอไหมนะครับอ่าแต่ว่าณวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็จะต้องเอ่อทำบทบาทภาวะผู้นำให้เด่นชัดนะครับก็คือมีความแข็งแรงแสดงจุดยืนที่ชัดเจนอ่าอาจจะพูดน้อยๆก็ได้นะครับแต่ขอให้มันมีช่องทางที่ได้ขยายต่ออะไรทำนองเนี้ยนะครับก็ก็ให้กำลังใจทางรัฐบาลด้วยเช่นกันนะครับเอ่อแต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยระยะยาวเนี่ยก็น่าห่วงเหมือนกัน
อ่า อืม ครับ อืม
เอ่อเพราะว่าจริงๆแล้วกัมพูชาก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับไทยอย่างเดียว
ครับ
นะครับในมิติทางเขตแดนก็มีความขัดแย้งกับเวียดนามกับสปปลาวด้วยนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นที่สมเด็จฮุนเซนสื่อสาร
อืมใช่
อืม
มาว่าสามเหลี่ยมมรกตเป็นของกัมพูชาเนี่ยผมผมไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจที่สำคัญแล้วเกี่ยวกับสปปลาว
อืม ใช่ อืม
อือฮึ
ด้วยใช่ไหมครับซึ่งซึ่งสมเด็จฮุนเซนอาจจะต้องยับยั้งชั่งใจหรือว่าคำนึงถึง
ใช่
การลดเรื่องของการปลุกเร้าบางอย่างนะครับ
ใช่ครับ ที่ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่าก็คือการให้ทั้งสามประเทศนั่นแหละมานั่งลงคุยกันแล้วก็จะร่วมกันพัฒนาพื้นที่แบบนั้นยังไงเพราะว่า
ครับ อืม
คือผมมองยังไม่เห็นโอกาสที่มันจะสามารถสะสางให้มันชัดเจนได้ว่านี่เป็นดินแดนของของใคร
ใช่
โอ้ค่ะ
คุณเอาไปเท่านี้ฉันเอามาเท่า
ใช่ครับ
ค่ะ
นี้เนี่ยผมมองไม่เห็นภาพนั้นเลยนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
โอ้ จริงๆน่าสนใจมากถ้ามานั่งคุยกันแล้วสามารถที่จะพัฒนาพื้นที่ร่วมกันได้ในบริเวณเขตแดน
<laughs> ใช่ ใช่อืมอืม อืม
ครับ
นี่น่าจะดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะเพราะว่าไม่กี่ปีมาเนี้ยนะครับทางกัมพูชาก็มี
ค่ะ
ข้อขัดแย้งกับสปปลาว
ใช่ใช่
อ่าเขตแดนลาวตรงลาวใต้ที่ติดกับเขมรทางด้านสตึงเตรงเนี่ยนะ
เออ
อืม
ครับก็มีการอ่าวางกำลังทางทหารเผชิญหน้ากันด้วย
ใช่ใช่
แล้วเอ่อภาคประชาชนกัมพูชาก็มีขบวนการเคลื่อนไหวในโซเชียลที่จะ ทวงเกาะฟูกวกจากเวียดนามคืนอะไร
อืม
อืมอืม
อย่างเงี้ย ซึ่งเวียดนามก็ลงทุนลงแรงพัฒนาไปมากอะไรทำนองเนี้ยดังนั้นเนี่ยปัญหาปัญหาที่เราเผชิญกับกัมพูชาเนี่ย
ครับ อืม
กัมพูชาก็มีปัญหาบางอย่างเรื่องเขตแดนกับเพื่อนบ้านของเขาเองด้วยเหมือนกัน
ใช่
ซึ่งมันเป็นประเด็นที่อาเซียนเนี่ยควรจะตั้งวงถกเพื่อจะชะลอปัญหา
ครับ ใช่
อืม
หรือยับยั้งพฤติกรรมของของบางประเทศได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ครับ
นะครับ
มีประเด็นหนึ่งที่อาจารย์พูดไปสักครู่คือน่าสนใจก็คืออิทธิพลของจีนในกัมพูชา
อืม
อ่า
เนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นหนึ่งในระยะยาวที่มันจะทำให้กัมพูชาถูกตั้งคำถามเยอะว่าท่าทีที่แข็งกร้าวในหลายๆเรื่องเนี่ยมันมีผลประโยชน์อะไรที่มันมากกว่า
ใช่
ตัวกัมพูชาเองหรือเปล่านะครับ
อือฮึ
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมว่าเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
อืมฮึอืมสุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคนดูประชาชนชาวไทยไหมคะ ตอนนี้ที่กำลังแบบก็บางคนก็รู้สึกสันติวิธีบางคนก็รู้สึกฮึ่มๆอยู่ในใจเนี่ยเราควรจะทำยังไงกับท่าทีของของคนของเราด้วยนะคะหรือว่าคนไทยควรจะยังไงบ้างคะอาจารย์
อืม ครับครับ
คือผมว่าจะเป็นฝ่ายสันติวิธีนิยมนะครับหรือว่าจะสัจจะนิยมต่อสู้เพื่ออำนาจและผลประโยชน์เนี่ยมันสามารถจะอ่ารอมชอมบูรณาการกันได้
เออ ใช่ใช่ครับอืม
ขอให้กำหนดธงให้ชัดว่า
อืม
เรารักษาผลประโยชน์ของเราแต่เราก็พร้อมที่จะอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้าน
ครับ
บนหลักสันติวิธีแล้วสิ่งไหนที่เพื่อนบ้านทำที่มันดูขัดฝืนกับหลักสันติวิธีเราก็สามารถจะเปิดโปงสามารถจะบรรยายพฤติกรรม
อืม ครับ อืม
อืม
สามารถจะพูดถึงการตั้งกรรมการสอบสวนในพื้นที่ก่อนนะครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้งัดขึ้นมานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเปิดพื้นที่ในการถามเสียงของคนชายแดนด้วย
ครับใช่ อืม ครับ
นะครับเพราะว่าเขาได้รับผลกระทบจากการสู้รบเขาพร้อมที่จะให้สู้รบกันจริงๆไหม
อืม ครับ
หรือว่าถ้ามีอารมณ์อร่วยได้คนชายแดนก็พร้อมที่จะให้เกิดการสันติในพื้นที่เนี่ยก็เอาเสียงแพลตฟอร์มตรงนี้จากคนชายแดนเข้าไปกด
ครับ อืม ครับ
นะครับรัฐบาลทั้งสองประเทศเพื่อสร้างการผ่อนคลายความตึงเครียดได้
อืม ครับ
อืมฮึอืม
นะครับ
ผมผมผมมองสองส่วนคือส่วนของรัฐบาลเองเนี่ย ผมคิดว่าต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสาร
อืม
มากกว่านี้ทั้งกับคนในประเทศเองและกับประชาคมโลก
ค่ะ
อืมใช่
คือตอนนี้กัมพูชาเป็นคนจูงประเด็นของของสังคมโลกและในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยวิธีการที่เขาถนัดนั้นนะครับกับสองผมว่าในภาคประชาชนเนี่ย ก็คงแน่นอนอยากจะเห็นรัฐบาลมีความพร้อมในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยประชาชนเองเนี่ยแน่นอนครับเขามีอารมณ์เรื่องรักชาติเรื่องอะไรก็ผม
อืม
อืม
ก็ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าอยากให้เขามองกัมพูชาด้วยความเข้าใจคนกัมพูชาด้วย
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่คนกัมพูชาทั้งหมดเห็นด้วยนะ
อืมฮึอืมฮึ
เพียงแต่ว่าช่องทางในการแสดงออกที่ไม่เห็นด้วยกับภาครัฐของเขาเนี่ยมันมีจำกัด สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันเป็นฝีมือของผู้นำทางด้านการเมืองแค่กลุ่มหนึ่งใช่ไหมเราไม่ควรจะมองเขมรเวลาพูดถึงเขมรไม่ใช่มองทั้งประเทศว่าอ๋อคิดอย่างนี้หมดเหรอจะมาแย่งดินแดนจากประเทศไทยเหรอหรือว่าอย่างเงี้ยแต่ควรจะเข้าใจว่ามันเป็นฝีมือของคนไม่กี่คนนะเป็นนัก
ค่ะ โอ้
อืม
การเมืองผู้นำทางด้านทางด้านรัฐบาลเท่านั้นที่เป็นคนผลักดันสิ่งเหล่านี้อยู่ไง
โอ้โห จะวิเคราะห์เรื่องนี้ต้องมองกันหลายมิติหลายมุมจริงแล้วก็มองกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ติดตามประเด็นนี้อยู่วันที่วันที่
ครับ
สิบสี่ มิถุนายนก็คงต้องดูกันอีกทีว่าอย่างที่อาจารย์บอกตกลงคุยกันเรื่องอะไรกันแน่นะ
ครับ
ครับ
คะในเมื่อตัดออกกันหลายเรื่องพอสมควรนะคะแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะต้องติดตามกันต่อด้วยนะคะคุณเทพชัยคะ
เออ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็พูดคุยกันในประเด็นเรื่องของว่าการต่อสู้เราไม่อยากให้ไปถึงเรื่องของสนามรบชายแดนแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่สิ่งสำคัญก็คือจะใช้กลไกหรือว่าเครื่องมืออะไรที่ไทยมีโดยเฉพาะเรื่องของการทูตนะคะที่จะทำให้เรื่องนี้จบลงได้อย่างสวยงามด้วยฝากติดตามกันต่อด้วยนะคะและทั้งหมดนี้คือรายการ
ครับ
Flash Talk ในวันนี้วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ดุลยภาคมากเลยนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราในรายการค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณเทพชัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ด้วยนะคะที่มาเป็นพิธีกรในวันนี้ด้วยนะคะและทั้งหมดนี้คือ
ครับ
Flash Talk ในวันนี้ค่ะฝากติดตามกันตอนต่อไปด้วยนะคะวันนี้เราทั้งสามคนลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ